กลับมาพบกันอีกครั้งในวันนี้ เรามีเรื่องเล่าหรือตำนานแบบไหนมานำเสนอ เชิญมารับชมกันได้เลยครับ เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อให้ทีมงานมีกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ เหรียญพระนิรันตราย ที่ระลึก พระพุทธปัญจภาคี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สร้างถวายในพระราชพิธีกาญจนาภิเษก เป็นชุดเหรียญที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธรูปสำคัญของประเทศไทย รวมห้าองค์ ประกอบไปด้วยพระพุทธชินราช พระพุทธชินสี พระพุทธโสธร พระนิรันตราย และพระมงคลบพิตร ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปพระพุทธรูปพระนิรันตราย ด้านหลังเหรียญเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ จำนวนเหรียญที่ผลิตมีห้าแบบ หนึ่ง เหรียญทองคำขนาด สาม เซนติเมตร น้ำหนัก สิบห้า กรัม ผลิต หนึ่งหมื่น เหรียญ ราคาเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาท สอง เหรียญทองคำขนาด หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร น้ำหนัก สามจุดเจ็ดห้า กรัม ผลิต หนึ่งหมื่น เหรียญ ราคาเหรียญละ สามพัน บาท สาม เหรียญเงินขนาด สาม เซนติเมตร น้ำหนัก เก้า กรัม ผลิต ห้าหมื่น เหรียญ ราคาเหรียญละ ห้าร้อย บาท สี่ เหรียญเงินขนาด หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งจุดเจ็ดห้า กรัม ผลิต ห้าหมื่น เหรียญ ราคาเหรียญละ สามร้อย บาท ห้า เหรียญทองแดงขนาด สาม เซนติเมตร น้ำหนัก สิบห้า กรัม ผลิต หนึ่งล้านเหรียญ ราคาเหรียญละ สามร้อย บาท โดยเหรียญดังกล่าวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมงกุฎราชกุมารเสด็จแทนพระองค์ ทรงประกอบพิธี พุทธมหาชัยมังคลาภิเษก ในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดพระแก้ว มีพระสงฆ์ผู้ทรงสมณศักดิ์ และพระเกจิอาจารย์ เจริญพระพุทธมนต์ สวดพุทธมหาชัยมังคลาภิเษก ทั้งหมดจำนวน ห้าสิบสี่ รูป รายชื่อพระเกจิอาจารย์ที่ร่วมพิธี พุทธมหาชัยมังคลาภิเษก เจริญพระพุทธมนต์เวลา สิบห้านาฬิกา หนึ่ง สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร สอง สมเด็จพระพุทธปาพจนบดี วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม สาม สมเด็จพระมหาธีราจารย์ วัดชนะสงคราม สี่ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ วัดสุวรรณาราม ห้า พระสุเมธาบดี วัดมหาธาตุยุวราชรังสิต หก พระธรรมวโรดม วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เจ็ด พระวิสุทธาธิบดี วัดสุทัศน์เทพวราราม แปด พระธรรมปัญญาจารย์ วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหาร เก้า พระพรหมโมลี วัดยานนาวา สิบ พระมหารัชมงคลดิลก วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร พระคณาจารย์นั่งเจริญจิตภาวนา เวลา สิบห้านาฬิกา หนึ่ง พระวิสุทธิวงศาจารย์ หรือหลวงพ่อพลอย วัดเทพธิดาราม กรุงเทพมหานคร สอง พระมงคลเทพโมลี หรือหลวงพ่อพูนทรัพย์ วัดสุทัศเทพวราราม กรุงเทพมหานคร สาม พระราชวิสุทธิคุณ หรือหลวงพ่อเกต วัดกอหลัก ประจวบคีรีขันธ์ สี่ พระโสพลเสมาธิคุณ หรือหลวงพ่อเฟื่อง วัดเจ้ามูล กรุงเทพมหานคร ห้า พระสุธรรมคณาจารย์ หรือหลวงปู่เหรียญ วัดอรัญบรรพต หนองคาย หก พระครูสาธรพัฒนกิจ หรือหลวงพ่อละมูล วัดเสด็จ ปทุมธานี เจ็ด พระอาจารย์มหาวิบูลย์ วัดโพธิคุณ ตาก แปด หลวงปู่จันทา วัดเขาน้อย พิจิตร เก้า พระครูกาชาติบุญทอง เขมทัตโต วัดดอนศาลา พัทลุง สิบ พระครูอดุลยธรรมกิจ หรือหลวงพ่อกลั่น วัดเขาอ้อ พัทลุง สิบเอ็ด หลวงพ่อสังศีลคุณ วัดดอนตะรอ นครศรีธรรมราช สิบสอง พระอาจารย์เปลี่ยนวัดอรัญวิเวก เชียงใหม่ สิบสาม หลวงปู่จันทร์โสมกิติกาโร วัดป่านาสีดา อุดรธานี สิบสี่ พระอธิการวิชา วัดศรีมณีวัน ชัยนาท สิบห้า หลวงพ่อบุญมาคัมภีรธรรมโมวัดหนองปุง สกลนคร สิบหก พระครูมนูญธรรมาภิรัตน์หรือหลวงพ่อสาคร วัดหนองกรับ ระยอง สิบเจ็ด พระครูเขมคุณโสพล หรือหลวงพ่อจันแรม วัดเกาะแก้วธุดงสถาน บุรีรัมย์ พระคณาจารย์นั่งเจริญจิตภาวนา เวลา สิบแปดนาฬิกา หนึ่ง พระราชจันกวีวัดไผ่ล้อม จันทบุรี สอง พระอุดมประชานารอด หรือหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ นครปฐม สาม พระมงคลสิทธิคุณ หรือหลวงพ่อลำไย วัดทุ่งลาดย่า กาญจนบุรี สี่ พระครูทิติธรรมยาน หรือหลวงพ่อลี วัดเหวลึก สกลนคร ห้า พระครูสุวรรณโนปมคุณ หรือหลวงพ่อคำพอง วัดถ้ำกกกู่ อุดรธานี หก พระครูอนุรักษ์วรคุณ หรือหลวงพ่อสง่า วัดหนองม่วง ราชบุรี เจ็ด พระครูสุนันท์วิริยาภรณ์ หรือหลวงพ่อเก๋ วัดแม่น้ำ สมุทรสงคราม แปด หลวงปู่พรหมาเขมจโรวัดสวนหินผานางคอย อุบลราชธานี เก้า พระครูสถิตโชติคุณ หรือหลวงพ่อสวัยวัดปรีดาราม นครปฐม สิบ พระครูถาวรสังฆสิทธิ์หรือหลวงพ่อภาวัดสองห้อง นครปฐม สิบเอ็ด พระอาจารย์คำบ่อวัดใหม่บ้านด่าน สกลนคร สิบสอง หลวงปู่บุญมีวัดสัประสานสุข อุบลราชธานี สิบสาม หลวงปู่หงพรหมปัญโยวัดเพชรบุรี สุรินทร์ สิบสี่ พระครูอัฏฐธรรมธรหรือหลวงพ่อเฮนวัดดอนทอง สระบุรี สิบห้า พระครูเกษมคณาภิบาลหรือหลวงพ่อมีวัดมารวิชัย พระนครศรีอยุธยา สิบหก หลวงปู่รินรักชโนสำนักสงฆ์ภูถ้ำพระ กาฬสินธุ์ สิบเจ็ด หลวงปู่จันดีเกษาโววัดป่าหินเกิงวิปัสสนา ขอนแก่น สิบแปด พระครูนนทสิทธิการวัดไซน้อย นนทบุรี สิบเก้า หลวงปู่พลพินิจขันจิทโรสำนักสงฆ์ภูถ้ำพระ กาฬสินธุ์ พระสงฆ์สวดภานวาน เจริญที่พมน หนึ่ง พระมหาสุทนกวินโย วัดสุทัศเทพวราราม กรุงเทพมหานคร สอง พระประหลัดพิทยายานิวโส วัดสุทัศเทพวราราม กรุงเทพมหานคร สาม พระครูวินิตสุนทรกิจ วัดสุทัศเทพวราราม กรุงเทพมหานคร สี่ พระครูพินิจกิจจาภิรักษ์ วัดสุทัศเทพวราราม กรุงเทพมหานคร พระสงฆ์สวดเจริญพุทธาภิเษก หนึ่ง พระครูพิทักษ์ถิ่นธรรม วัดสุทัศเทพวราราม กรุงเทพมหานคร สอง พระครูวิบูลย์วิหารกิจ วัดสุทัศเทพวราราม กรุงเทพมหานคร สาม พระครูสุวัฒนประสิทธิ์ วัดสุทัศเทพวราราม กรุงเทพมหานคร สี่ พระครูอมรโคสิทธิ์ วัดสุทัศเทพวราราม กรุงเทพมหานคร ประธานดับเทียนชัยเวลา ยี่สิบนาฬิกา สมเด็จพระพุทธาจารย์วัดสะเกศ กรุงเทพมหานคร พระนิรันตรายพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง พระพุทธรูปโบราณเก่าแก่ของไทย ตามประวัติการค้นพบ บันทึกว่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า กำนันอินเมืองปราจีนบุรี ฝันว่าจับช้างเผือกได้ หลังจากนั้นไม่นาน ท่านกับบุตรชายได้เดินทางเข้าป่า เพื่อขุดหามันนกที่บริเวณชายป่า ห่างจากดงศรีมหาโพธิ์ประมาณสามเส้น ได้พบพระพุทธรูป สมัยทวารวดี หล่อด้วยทองคำ มีน้ำหนักถึงแปดตำลึง กำนันอินจึงนำไปมอบให้พระเกรียงไกรกระบวนยุทธ ปลัดเมืองฉะเชิงเทรา พระเกรียงไกรได้พากำนันอินและบุตรชายเข้าเฝ้า เพื่อทูลเกล้าถวายพระพุทธรูปทองคำองค์นี้ พระบาทสมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดสองพ่อลูกนี้ว่า เป็นคนมีความกตัญญูต่อพระพุทธศาสนา และพระเจ้าแผ่นดิน เมื่อขุดได้พระพุทธรูปทองคำ แทนที่จะนำทองคำไปหลอม เพื่อจับจ่ายใช้สอยให้เป็นประโยชน์กับตัวเอง แต่กลับนำมาขึ้นทูลเกล้าถวาย จึงทรงพระราชทานรางวัลให้เป็นเงินตราเจ็ดช่าง เท่ากับห้าร้อยหกสิบบาท คำว่านิรันตรายอันหมายถึงปราศจากอันตรายนิรันดร์ ในหลวงรัชกาลที่สี่ได้ทรงพระราชทานนาม ให้กับพระพุทธรูปทองคำองค์นี้ สืบเนื่องจากในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสาม พระพุทธรูปทองคำองค์นี้ได้แสดงปาฏิหาริย์ให้เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ปรากฏ เมื่อมีคนร้ายแอบลักลอบเข้าหอเสถียรธรรมปลิต ลักเอาพระกริ่งทองคำองค์น้อยไป แต่กลับไม่เอาพระพุทธรูปทองคำที่ประดิษฐานอยู่คู่กันไปด้วย ทั้งที่องค์พระพุทธรูปมีขนาดใหญ่กว่า พระองค์จึงทรงมีพระราชดำริว่า พระพุทธรูปที่กำนันอินนำขึ้นทูลเกล้าถวาย เป็นทองคำทั้งแท่งและใหญ่กว่าพระกริ่งอยู่มาก สมควรที่คนร้ายจะลักขโมยไป แต่กลับละเว้นเช่นเดียวกันกับกำนันอิน ผู้ที่ขุดค้นพบก็ไม่ได้ทำอันตราย โจรขโมยก็ไม่ได้ลักไป จึงเป็นเรื่องมหัศจรรย์อย่างยิ่ง ที่สามารถแคล้วคลาดมาได้ถึงสองครั้ง ดังนั้นจึงทรงมีพระราชดำริ ให้เจ้าพนักงานทำการหล่อพระพุทธรูปปางสมาธิเพชร เนื้อทองคำขนาดหน้าตักกว้างห้านิ้วครึ่ง เพื่อสวมพระพุทธรูปทองคำองค์นี้ไว้ด้านใน พระราชทานพระนามให้แก่พระพุทธรูปองค์นี้ว่า พระนิรันตราย พระนิรันตรายนับเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับความเคารพอย่างกว้างขวาง มีการจัดสร้างเป็นวัตถุมงคลทั้งพระบูชา พระเครื่อง พระพิมพ์ และเหรียญ เพื่อความสะดวกในการพกพาติดตัว ให้เกิดความเป็นสิริมงคลสืบมา จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ในคลิปต่อไป ทางเราจะนำเสนอเรื่องอะไรอย่าลืมกลับมารับชมกันใหม่นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งให้แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่จากทางเรานะครับ